แกะกล่องรอรีวิวครับ โอ้โห จาก XTEP ครับ แต่เห็นที่วางอยู่นี้ นี่คือรุ่นไหน หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดศูนย์ Pro นะครับ เพราะฉะนั้นในกล่องของผมที่ผมถือมาเนี่ย ต้องเป็นรุ่น เจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ นี่มาแล้วฮะ ส่งตรงมาจากประเทศจีนเรียบร้อยนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ Pro และคู่นี้คือแตน เจ็ดจุดศูนย์ ครับ หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ จาก XTEP ครับ เออ ทำไมเราไม่เอาเอาสีเดียวกันมานะ ไปสั่งคนละสีทำไม <laughs> อ่า อยากเปลี่ยนบ้างนะครับ โอเค ในกล่อง ในกล่องมีแถมเชือกให้ด้วยอีกหนึ่ง อีกหนึ่งคู่เป็นสีขาวนะครับ เชือกที่แถมมากับ เชือกที่ติดมากับรองเท้าเนี่ยเป็นสีเขียวนะ แล้วก็มีเชือกแถมมาให้ด้วยเป็นสีขาวนะครับ สีเขียว ไอ้ลายนี่ลายอะไรนะ อ่ะ มา หมุนตัวให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดศูนย์ No Pro ไม่ Pro ฮะ เป็นสีขาวนะครับ คู่นี้เป็นสีขาวเขียว เขียวอ่อน เขียวเหมือนเขียวต้นไม้อ่ะ เพื่อนๆ เออ เนี่ย หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนผมอะนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ลายเนี้ย ผมนึกถึงยีราฟ แต่มัน คือถ้ามันเป็น แต่มันเป็นสีเขียวไง มันก็เลย เออ ไม่ใช่ เหมือนเป็นลายแบบสัตว์ป่า เหมือนยีราฟนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจออกแบบมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ โฟมใช้ Xtep Ace นะครับ นี่นะครับ ผมขออนุญาตดึงไอ้ฟองน้ำออกก่อน แล้วก็ไอ้ตัวดันทรงออกด้วย โอเค ว้าว จับแล้วเบาเลยนะ เบาใช้ได้เลย อ่าละ โฟมเป็น xtep Ace นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอน xtep Power แผ่นคาร์บอน xtep Power อยู่ด้วยนะครับ ก็เหมือนแผ่นเนี่ยมันจะด้านส้นเท้าเนี่ยมันออกมาจนถึงด้านนอกเห็นชัดเลยนะ โชว์เลยว่ามีแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงนี้จริงๆ น่าจะช่วยเติมเรื่องความมั่นคงด้วยแหละครับ ลากมาถึงส้นเท้าเลยนะฮะ upper upper เป็นน่าจะเป็น Engineer Mesh นะครับ ที่บางนะ พอมองเห็นนิ้วเห็นนิ้วมือผมเลย เห็นไหม เห็นมือผมเลยนะเนี่ย บางทีเดียวนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง มีบุนุ่มอยู่ที่บริเวณหลังเท้านะครับ ซึ่งน่าจะช่วยเราเวลาที่เรามัดเชือกให้มันแน่นๆกระชับกระชับ มันก็ช่วยลดแรงกดลงมาได้นะ เชือกเป็นไนลอนแล้วมีถักด้วยนะครับ เพื่อให้เชือกมันหลุดยากขึ้นนะฮะ โลโก้ XTEP ใหญ่ๆนะแล้วเขาไม่ได้มาเต็มๆนะโลโก้มันมาแบบ เว้าๆนิดนึงดูแบบมีดีไซน์สวยๆนะครับ ตรงนี้เขียน หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ นะ อันนี้อะไรไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกทีนะ ตรงรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มด้านในทั้งหมดครับบุตรงนี้ให้เห็น บุนุ่มทั้งหมดนะครับ อืม อ่าตรงนี้ตรงนี้ เหมือนจะเป็นพลาสติก พลาสติก นะ ดีไซน์เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ ทำเป็น ขึ้นเงามาสวยๆนะครับแปะด้านนอกด้านในน่าจะเป็นตัวช่วยให้มันไม่งอง่ายอ่ะมันมัน firm อยู่อ่ะ เข้าคงรูปดีกว่านะใช้คำว่าคงรูปน่าจะถูกกว่านะครับ ก็มีตรงไหนอีกล่ะตรงนี้มีสัญลักษณ์สามตัว สามสัญลักษณ์นะครับ หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ Purposive นะครับ Cushioning System นะอืม โอเค Made in อะไรก็ต้อง China สิถูกต้อง Made in China นะครับเอ่อ ผมพยายามจะแกะ insole insole ติดกาวอยู่นะ insole ติดกาวนะครับ แกะไม่ได้ครับ คือแกะได้แต่กาวหลุดอะนะ โอเคนะครับอ่ะ แต่ชั่งน้ำหนักนิดนึงเท่าไหร่นะครับเท่าเท่าเท่าไหร่ น้ำหนักคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบ สิบหกจุดห้า สองร้อยสิบหกจุดห้า นะครับในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส ผมซื้อ เก้าจุดห้า ยู เอส มานะ เก้าจุดห้า ยู เอส เนี่ย ปกติผมใส่ ยี่สิบแปด เซน เท้าผมยาวจริง สองหกห้า ผมใส่ ยี่สิบแปด เซนใช่ไหม แต่ ของ Xtep เนี่ยเขาจะให้ดูเป็นที่ให้ดูที่ เอ่อ เขาให้ดูที่ เนี่ยเนี่ยเขาให้ดู เดี๋ยวนะผมงงละ เอ๊ะหรือว่าเขาเปลี่ยนแล้ววะเนี่ย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อืม คือของ Xtep เนี่ยครับ ถ้า ซี เอช เอ เขาให้ใส่ตรงไซส์เท้ายาวเท่าไหร่ให้ใส่ตรงไซส์ซึ่ง เท้าผมยาวที่สองหกห้าใช่ไหม สองหกห้าแล้วผมใส่ ผมจะใส่ปกติถ้าถ้าผมเลือกจริงๆคือถ้าเกิดเราใส่ตรงไซส์จริงๆบวกหนึ่งเซนเนี่ยให้เลือกที่สองหกห้า นะเนี่ยตามตารางนี่เลยนะให้เลือกที่สองหกห้านะครับเอาไปให้ดูใกล้ๆเขาจะให้เราเลือกที่สองหกห้าตรงนี้ตรงนี้สองหกห้าเห็นไหม ซึ่งสองหกห้าเนี่ยมันจะเท่ากับ เก้า ยู เอส นะครับ มองไม่เห็นแน่เลย เออซึ่งจะเท่ากับเก้า ยู เอส แต่ผมจะบวกมา ศูนย์จุดห้า เพราะผมใส่บวก หนึ่งจุดห้า เซนก็เลยจะเลือกที่ไซส์ ซี เอ็น ซี เอ็น มิลลิเมตรเนี่ยที่สองเจ็ดศูนย์ซึ่งมันจะตรงกับ เก้าจุดห้า ยู เอส ครับ นี่การเลือกไซส์ แล้วก็จะตรงกับ สี่สิบสาม อี ยู อาร์ ด้วยนะครับ แต่คิดว่าครั้งต่อไปน่าจะผมว่าผมจะเลือก สองแปดศูนย์ ละ จะลองดูจะลองดู อ๋อ ผมมี Xtep สองพัน เค เอ็ม สามจุดศูนย์ อีกสีหนึ่งเพิ่งสั่งมาสั่ง สองแปดศูนย์ มา คืออยากรู้ไง เออ ว่าถ้าสั่ง สองแปดศูนย์ มาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยสิบหก กรัมในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับรุ่นนี้ เจ็ดจุดศูนย์ Pro เนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่ เจ็ดจุดศูนย์ Pro อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กรัมในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส เท่ากันนะครับ เราเลยอยากรู้เลยความแตกต่าง เนาะ เดี๋ยวเราลองสวมคู่นี้ดูก่อน ว่า feeling ของเจ้าตัว หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเคยรีวิวตัว หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ หกจุดศูนย์ ไปนะครับ ซึ่งก็จะบอกเพื่อนๆไปเหมือนกันว่า เอ่อ ไม่โปรมันก็เร็วนะ คือรองเท้ามัน feeling ดี ขนาดไม่โปรยังรู้สึกดีเลย แล้ว ตอนนั้นที่รีวิวคือ สองพัน เค เอ็ม สามจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ Daily Trainer ที่มีความ firm นะ แล้วก็เด้งนิดๆ firm นะฮะ แล้วก็มี เอ่อ One Piece One Piece สามจุดศูนย์ ก็นุ่มมันนิดนึงนะครับ แล้วผมจะเชียร์ว่าถ้าเกิดใครพอมีงบนะ ให้ขึ้นไปเล่น หกจุดศูนย์ เลย ให้ไปลอง หกจุดศูนย์ ดีกว่า เพราะว่า feel นุ่มมันมากขึ้น แล้วมัน มัน มันมีแผ่นคาร์บอนมันตอบสนองแบบดีอ่ะ ดีกว่า ดีกว่าเยอะ เออ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งมือใหม่ธรรมดา ผมก็ยังเชียร์ว่าใส่พวก One Piece อะไรพวกนี้น่าจะดีกว่านะครับ One Piece หรือว่า One Piece หรือว่า สองพัน เค เอ็ม น่าจะดีกว่า เพราะมันเป็นพวกนี้เป็นรองเท้าคาร์บอนทั้งหมดไง อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ใส่ตัว หกจุดศูนย์ หนึ่ง อ่ะ เจ็ดจุดศูนย์ แล้วนะครับ ที่เท้าซ้ายนะครับ ลองดู ลองเทียบดู ลองใส่ดูว่าเป็นไง นะครับ โอ้ feeling แบบแน่นเลยนะ ออกแนวแน่นๆนะ มันเป็น character ของเขาอยู่แล้วครับ Xtep จะเป็น feeling ประมาณเนี้ย แน่นแล้วก็ตบเด้งตบเด้งส่งตบเด้งส่งตลอดครับ โอเค กดส้นเท้าลงไปนี่ยังพอแบบได้นะ แต่รู้เลยว่าโฟมมันแบบคืนตัวเร็วอะ่ะ กดปุ๊บนุ่มนะ กดแล้วลงจมแต่มันคืนตัวแบบส่งกลับทันทีครับ character โฟมเป็นแบบนี้ Xtep นะครับ ถ้า ถ้าคุณชอบ รองเท้านุ่มๆนะ เด้งๆนุ่มเลยนะ คือต้องข้ามเลย เพราะว่า มันจะไม่เหมาะเลยครับ คุณจะ คือคุณใส่แล้วคุณจะรู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันวิ่งแล้วมันแบบ แน่นขนาดนี้อะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่มันเด้งส่งดีมากนะ แต่มันแน่นมาก ถ้าเกิดคุณไม่ชอบรองเท้า นุ่มๆเนี่ยนะครับ ให้ คือถ้าไม่ชอบรองเท้าถ้าถ้าชอบรองเท้านุ่มๆให้ข้าม <laughs> พูดแล้วมึนเองถ้าชอบรองเท้านุ่มๆอ่ะขอขอให้ข้ามไปนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ นะโอเค เนี่ย character นี้แหละประมาณนี้แหละ Xtep ที่คุ้นเคยต้องแบบนี้ จะเขียงและอีกนิดนึง <laughs> ยัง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 พอไหวอยู่นะฮะ อ้าว เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ sizing ก็นั่นเนี่ยก็จะเหลือประมาณ เหมือนบวก หนึ่งจุดห้า เซนนะเหลือขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับโอเค จริงๆอยากเทียบกับคู่นี้นะ กับตัวของอ๋อพอเทียบได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผม ลองเทียบดูนิดนึงว่า ระหว่างสองคู่นี้ เป็นยังไงบ้าง เอ่อสิ่งที่ต่างเลยนะที่เห็นชัดๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวโปรกับตัวไม่โปรเนี่ยสิ่งที่ต่างกันชัดๆเลยก็คือตรงนี้ครับลิ้นรองเท้าครับลิ้นรองเท้าของตัวตัวปกติ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นลิ้นรองเท้าเป็นผ้าธรรมดานะครับแล้วก็ เป็นผ้าแบบนี้ แยกชิ้นกันมากับ upper นะฮะนี่แยกชิ้นแต่ตัว เจ็ดจุดศูนย์ Pro เนี่ยมันเป็นเหมือนผ้าถัก ผ้าถักเลยแล้วมันก็เย็บติดมากับตัว upper มาเลยนะครับ อ๋อขอโทษไม่ได้เย็บติดกับตัว upper มันเย็บติดกับพื้นรองเท้าด้านในมานะเป็นผ้าถัก ก็ ทำให้เวลาที่เราใส่ลิ้นรองเท้าเนี่ยมันก็ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะไม่ต้องไปจัดอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็สะดวกจุดหนึ่งแหละ เอ่อ upper เนี่ยเนื้อผ้า upper นี่เหมือนกันนะครับ upper นี่คล้ายๆกัน ไม่ได้ต่างกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ บริเวณ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มเป็นลักษณะเดียวกันนะครับไม่ต่างกันนะมีตรงนี้ pull tab สองคู่ไม่เหมือนกันแล้ว เจ็ดจุดศูนย์ เป็นเป็นไม่ได้เป็น pull tab ที่ดึงที่เป็นห่วงแบบนี้นะไม่ใช่ นะเป็นแค่ดีไซน์ธรรมดาเชือกรองเท้าก็เป็นแบบผ้าถักเหมือนกันทั้งคู่นะครับ อีกจุดหนึ่งผมว่าเรื่องของตัวโฟมอะความสูงของโฟมแหละ เท่าที่ดูจากสายตา นะครับ จะเห็นว่าโฟมชั้นที่ชั้นล่างนะครับชั้นล่างของตัว โปรเนี่ยจะมีปริมาณโฟมที่หนากว่า โอ้ นี่ไงความต่างหนากว่าแล้วก็ การตัดเว้าโฟมนี่นี่ไงโอ้โหชัดเลยเพื่อนๆครับ เห็นไหมฮะพอหงายเอาโซมาปุ๊บเห็นชัดเลยว่าตัวของ เจ็ดจุดศูนย์ ปกติเนี่ยเขาเว้าโฟมด้านนอกด้วยนะ เนี่ยเฉือนน้ำหนักเว้าโฟมด้านนอกออกแต่โปรเนี้ยให้มาเต็มๆเอาโซ คือไม่เฉือน midsole ออกอะ่ะ เห็นปะเขาไม่เฉือน midsole ออกนะ ให้ midsole มาเต็มเลยคาร์บอนคนละสีด้วย คาร์บอนตัวโปรเป็นสีทองฮะสีทองอร่ามสวยงามนะครับนี่ เดี๋ยวสะท้อนแสงเลยสิ จะได้เห็นชัดๆอ่ะสีทองนะ ส่วนของตัว เอ่อ เจ็ดจุดศูนย์ ปกติเป็นคาร์บอนลายสีคาร์บอนธรรมดานะครับ อ่ามีการเว้า นี่ดีไซน์ต่างกันแล้วนะ มีจุดเว้าจุดอะไรตรงนี้ด้วยนะนิดนึงนะครับ ต้องหงายมาถึงจะเห็นนะ อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่อันนี้อันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกันนะครับ ก็คือบริเวณหน้าเท้าครับ นี่ หน้าเท้า หน้าเท้าเนี่ยโดยเฉพาะตรงบริเวณมุม มุม ด้านนิ้วก้อย ด้านนอกนะนิ้วก้อยเนี่ยของ เจ็ดจุดศูนย์ Pro นี่ก็จะเว้าไปนิดนึงนะครับ แต่ดูของ ตัวปกติไม่ Pro เนี่ยเขาก็จะมาแบบเต็มๆนะ แต่ตรงเนี้ยเว้าไปนิดนึง คือเวลาพวกนักวิ่ง elite เขาวิ่งอ่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกต บริเวณตรงนิ้วก้อยตรงเนี้ยมันจะเว้าแบบเนี้ยรองเท้า elite รองเท้า racing จ๋าๆนะเขาจะเว้าตรงเนี้ยประมาณว่าให้เวลาพวกนักวิ่ง elite เขาจะชอบ จังหวะ toe off มันจะไป toe off ตรงบริเวณนิ้วก้อย ใช้นิ้วก้อย มันจะเหมือนเวลาเขาวิ่งปุ๊บเขาเอียงเท้าเนี่ย แล้วตอนที่จังหวะ toe off อ่ะมันจะไปทางนิ้วก้อยแล้วให้แล้วมันจะเป็นตัวส่ง ตรงนี้มันจะเว้ามากเป็นพิเศษนะครับ ชัดเลยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ย ข้างเท้าด้านนอกตรงนี้จะเว้ามากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ผมไม่รู้สเปคความสูงของตัวโฟมนะ แต่ถ้าดูดูจากสายตาแล้วนะน่าจะต่างกันแล้ว นะปริมาณโฟมของตัว Pro เนี่ย น่าจะมากกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาแม่นๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกที แต่เอาแค่ดูเบื้องต้นก่อนว่าเห็นสิ่งที่เราเห็นมันเป็นประมาณไหนนะครับ อืม โอเค นะครับเพื่อนๆครับ อ่า มาดูกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ feeling ก็อย่างที่บอกไปว่ามันออกแนวแบบ เด้งๆเลยอะ่ะ เด้งสู้เด้งสู้เท้าตลอดเวลาแน่นอนนะครับ คู่นี้เนี่ย ที่ผม ได้มามันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอดูกันนึงนะ หกพัน เหรอ อ๋อ อ๋อ ขอโทษที คู่นี้ทาง Xtep ส่งมาให้ครับ ก็เลยไม่มี ไม่มี จำราคาไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้มันขายอยู่ก็อยู่ที่ประมาณสัก เดี๋ยวนะผมดูให้ ใส่โค้ดส่วนลดวันนี้อยู่ที่ สี่พัน บาท สี่พัน บาทนะ คือค่าตัวของ หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ น้ำหนัก สองร้อยสิบหก กรัม ขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส ก็เป็น Racing ที่น่าสนใจคู่หนึ่งทีเดียวนะครับ เพื่อนๆครับ ใส่ตรงไซส์ ถ้าใส่ปกติใส่ ยู เอส เท่าไหร่ก็ลดลงมาสักจุดห้า น่าจะดี น่าจะเหมาะนะครับ หรือเอาง่ายๆคือไปดูว่าเท้าเรายาวจริงเท่าไหร่ก็ให้เลือกไซส์ตามนั้นนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจตอนนี้วันนี้เหลือ สี่พันสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปรีวิวเต็มๆแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าคู่นี้ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ บ๊ายบาย